กรมพัฒนาฝีมือแรงงานมีกองทุนที่เรียกว่า กองทุนพัฒนาฝีมือแรงงาน ซึ่งเป็นทุนหมุนเวียนสำหรับใช้จ่ายในการส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน รวมถึงการช่วยเหลือหรืออุดหนุน หน่วยงานและสถานประกอบกิจการต่างๆ ตามหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานกำหนดไว้ค่ะ ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานกำหนดให้ผู้ประกอบกิจการที่มีลูกจ้าง หนึ่งร้อย คนขึ้นไป ต้องส่งเงินสมทบเข้ากองทุนพัฒนาฝีมือแรงงาน ยกเว้นในกรณีที่ผู้ประกอบกิจการให้ลูกจ้างของตนได้รับการฝึกอบรม ทดสอบ หรือรับรองความรู้ความสามารถ ตามเกณฑ์ที่กำหนด ผู้ประกอบกิจการจะได้รับการยกเว้นไม่ต้องส่งเงินสมทบเข้ากองทุนค่ะ โดยผู้ประกอบกิจการจะต้องยื่นแบบสทสองภายในเดือนมีนาคมของปีถัดไป ผ่านระบบ พี อาร์ บี e-Service นอกจากนี้ผู้ประกอบกิจการยังสามารถนำค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมไปลดหย่อนภาษีได้ร้อยละร้อย หากการฝึกอบรมนั้นเป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการที่กฎหมายกำหนดค่ะ ล่าสุด คณะกรรมการส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน ได้ออกประกาศลงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องหลักเกณฑ์ใช้จ่ายเงินเพื่อช่วยเหลือหรืออุดหนุนจากกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงาน ซึ่งมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติอยู่ สาม กลุ่มหลักค่ะ กลุ่มที่ หนึ่ง ผู้ประกอบกิจการ ข้อ ห้า ในข้อ ห้า นี้ให้ช่วยเหลือหรืออุดหนุนแก่ผู้ประกอบกิจการที่มีหน้าที่ส่งเงินสมทบ ซึ่งได้ส่งเงินสมทบเข้ากองทุนภายในเวลาที่กฎหมายกำหนด และได้ดำเนินการพัฒนาฝีมือแรงงานตามมาตรา ยี่สิบสี่ วรรคสอง ครบ ตามสัดส่วนที่กฎหมายกำหนด ในปีถัดจากปีที่มีหน้าที่ส่งเงินสมทบ โดยมีสิทธิ์ขอรับเงินช่วยเหลือหรืออุดหนุนในอัตราร้อยละ ยี่สิบห้า ของเงินสมทบที่นำส่ง ตัวอย่างเช่น ปีที่ หนึ่ง บริษัทมีลูกจ้าง หนึ่งพัน คน ไม่ได้รับการอบรม ทดสอบ รับรองความรู้ความสามารถ คำนวณแล้วสมมุติว่าต้องส่งเงินสมทบเข้ากองทุน หกแสน บาท พอในปีที่ สอง บริษัทจัดฝึกอบรม ทดสอบ หรือรับรองความรู้ความสามารถให้ลูกจ้างครบตามเกณฑ์ที่กำหนดนะคะ นอกจากจะไม่ต้องส่งเงินสมทบแล้ว ยังสามารถขอรับเงินช่วยเหลือหรืออุดหนุน เงินสมทบที่นำส่งไปเมื่อปีที่แล้วได้คืนอีกร้อยละ ยี่สิบห้า ค่ะ คิดเป็นเงินจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ข้อ หก ให้ช่วยเหลือหรืออุดหนุนแก่ผู้ประกอบกิจการที่ดำเนินการพัฒนาฝีมือแรงงาน ให้ลูกจ้างของตนในปีที่ผ่านมา โดยคิดตามสัดส่วนดังนี้ค่ะ พัฒนาฝีมือแรงงานให้ลูกจ้างเกินร้อยละเจ็ดสิบ แต่ไม่เกินร้อยละแปดสิบของทั้งหมด ได้รับเงินช่วยเหลือ สองร้อย บาทต่อลูกจ้าง หนึ่งคน พัฒนาฝีมือแรงงานให้ลูกจ้างเกินร้อยละ แปดสิบ แต่ไม่เกินร้อยละร้อยของทั้งหมด ได้รับเงินช่วยเหลือ สามร้อย บาทต่อลูกจ้าง หนึ่งคน ยกตัวอย่างเช่น บริษัทมีลูกจ้าง หนึ่งพัน คน ผ่านการฝึกอบรม ทดสอบ หรือรับรองความรู้ความสามารถ แปดร้อยห้าสิบ คน หมายความว่าลูกจ้างคนที่ เจ็ดร้อยเอ็ด ถึง แปดร้อย จำนวน หนึ่งร้อย คน จะขอรับเงินช่วยเหลือหรืออุดหนุนได้ สองร้อย บาทต่อคน คิดเป็นเงิน สองหมื่น บาทค่ะ ส่วนลูกจ้างคนที่ แปดร้อยเอ็ด ถึง แปดร้อยห้าสิบ จำนวน ห้าสิบ คน จะสามารถขอรับเงินช่วยเหลือหรืออุดหนุนได้ สามร้อย บาทต่อคน คิดเป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ รวมบริษัทจะขอรับเงินช่วยเหลือหรืออุดหนุนได้ทั้งหมด สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ข้อ แปด ช่วยเหลือหรืออุดหนุนแก่ผู้ประกอบกิจการที่ส่งลูกจ้างเข้ารับการทดสอบ ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ และได้จ่ายค่าจ้างตามอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือ ไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ วันก่อนยื่นคำขอ จะได้รับเงินช่วยเหลือหรืออุดหนุน หนึ่งพัน บาทต่อลูกจ้าง หนึ่งคน แต่ไม่เกินปีละ หนึ่งแสน บาทค่ะ ตัวอย่าง บริษัท เอ ส่งลูกจ้าง สิบ คน ไปทดสอบสาขาไฟฟ้าภายในอาคาร และลูกจ้างทุกคนผ่านการทดสอบ จากนั้นบริษัทจ่ายค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ดังนั้นบริษัทสามารถขอรับเงินช่วยเหลือหรืออุดหนุนได้ สิบ คนคูณ หนึ่งพัน บาท จะได้ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ บริษัท บี เป็นบริษัทที่ใหญ่มาก ส่งลูกจ้างไปทดสอบเหมือนกัน แต่ส่งไป หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ลูกจ้างผ่านการทดสอบ และบริษัทจ่ายค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ดังนั้นบริษัทสามารถขอรับเงินช่วยเหลือหรืออุดหนุนได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ คนคูณ หนึ่งพัน บาท คิดเป็นเงิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทค่ะ ซึ่งเกิน หนึ่งแสน บาท ดังนั้นบริษัทจะขอรับเงินช่วยเหลือหรืออุดหนุนได้ หนึ่งแสน บาทค่ะ กลุ่มที่สอง ศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน ข้อ สี่ ช่วยเหลือหรืออุดหนุนแก่ศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานที่ได้รับอนุญาตตามมาตรา ยี่สิบสี่ โดยมีเงื่อนไขว่าต้องทดสอบในสาขาอาชีพที่มีการกำหนดอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือ มีผู้ผ่านการทดสอบในปีที่ผ่านมาตั้งแต่ หนึ่งร้อย คนขึ้นไป และได้ส่งเงินค่าทดสอบเข้ากองทุนพัฒนาฝีมือแรงงาน จะได้รับเงินช่วยเหลือหรืออุดหนุน สองหมื่น บาท สำหรับผู้ผ่านการทดสอบ หนึ่งร้อย คนแรกนะคะ และ สองร้อย บาทต่อคนสำหรับส่วนที่เกินจาก หนึ่งร้อย คนค่ะ ตัวอย่างนะคะ ศูนย์ทดสอบดำเนินการทดสอบสาขาช่างไฟฟ้าภายในอาคาร หนึ่งร้อยยี่สิบ คน สาขาพนักงานการใช้คอมพิวเตอร์ประมวลผลคำ สองร้อยสี่สิบ คน และได้นำส่งเงินค่าทดสอบเข้ากองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานเป็นที่เรียบร้อย ในกรณีนี้จะคิดเฉพาะสาขาช่างไฟฟ้าภายในอาคารเท่านั้น เพราะเป็นสาขาที่มีการกำหนดอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือ เกิน หนึ่งร้อย คน และได้ส่งเงินค่าทดสอบเข้ากองทุนเรียบร้อย จึงมีสิทธิ์ขอรับเงินช่วยเหลืออุดหนุนค่ะ ดังนั้นในสาขาไฟฟ้าภายในอาคาร คนที่ หนึ่งถึงหนึ่งร้อย จะขอรับเงินช่วยเหลืออุดหนุนได้ สองหมื่น บาทค่ะ ส่วนคนที่ หนึ่งร้อยเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ จำนวน ยี่สิบ คน จะขอรับเงินช่วยเหลือหรืออุดหนุนได้ สองร้อย บาทต่อคน คิดเป็น สี่พัน บาทค่ะ ดังนั้น ศูนย์ทดสอบสามารถขอรับเงินช่วยเหลือหรืออุดหนุนได้ สองหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ข้อ สิบ ให้ช่วยเหลือหรืออุดหนุนแก่ศูนย์ทดสอบที่ส่งเงินค่าทดสอบเข้ากองทุนพัฒนาฝีมือแรงงาน โดยมีสิทธิ์ขอรับเงินช่วยเหลือหรืออุดหนุน เป็นจำนวนเท่ากับเงินที่ส่งเข้ากองทุน กล่าวคือ ค่าทดสอบที่ศูนย์ทดสอบจัดเก็บจากผู้เข้ารับการทดสอบ จะต้องส่งเข้ากองทุนก่อน จากนั้นจึงสามารถทำเรื่องขอรับเงินช่วยเหลือหรืออุดหนุนคืนได้ค่ะ ตัวอย่าง ศูนย์ทดสอบสาขาช่างไฟฟ้าภายในอาคาร มีผู้เข้ารับการทดสอบ สิบ คน คนละ หนึ่งพัน บาท รวมค่าทดสอบทั้งหมด หนึ่งหมื่น บาท ศูนย์ทดสอบต้องส่งเงินนี้เข้ากองทุนก่อน แล้วจึงทำเรื่องขอรับเงินช่วยเหลือหรืออุดหนุนคืนเท่ากับ หนึ่งหมื่น บาทได้ค่ะ กลุ่มที่ สาม กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ข้อ สิบสอง ให้ช่วยเหลือหรืออุดหนุนแก่กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ในกรณีที่งบประมาณประจำปีไม่เพียงพอ และจำเป็นต้องดำเนินการเพิ่มเติมจากเป้าหมายเดิม เพื่อประโยชน์ในการพัฒนาฝีมือแรงงาน โดยกรมสามารถจัดทำประมาณการค่าใช้จ่ายเสนอให้คณะกรรมการพิจารณาอนุมัติได้ค่ะ หากเป็นกรณีเร่งด่วน ก็สามารถเสนอขอความเห็นชอบเป็นรายกรณีไปได้เช่นกันค่ะ กองทุนพัฒนาฝีมือแรงงาน จึงเป็นกลไกสำคัญที่ช่วยสนับสนุนทั้งสถานประกอบกิจการที่พัฒนาฝีมือแรงงานของลูกจ้าง ศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานที่ดำเนินการทดสอบตามระบบของกรม รวมถึงช่วยเสริมศักยภาพให้กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน สามารถดำเนินภารกิจได้อย่างต่อเนื่องค่ะ และทั้งหมดนี้คือเนื้อหาสำคัญเกี่ยวกับมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ตั้งแต่การดำเนินงานของศูนย์ทดสอบ เครื่องหมายมาตรฐานฝีมือแรงงาน ไปจนถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่สถานประกอบกิจการ และศูนย์ทดสอบสามารถได้รับจากกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงาน เราจะเห็นได้ว่ามาตรฐานฝีมือแรงงาน ไม่ใช่เพียงการทดสอบ หรือการออกหนังสือรับรองเท่านั้น แต่ยังเป็นกลไกสำคัญที่ช่วยยกระดับคุณภาพแรงงานไทย เพิ่มความมั่นใจให้ผู้ประกอบกิจการ และสร้างแรงจูงใจให้เกิดการพัฒนาฝีมืออย่างต่อเนื่อง หวังว่าเนื้อหาในวันนี้จะช่วยให้ทุกท่านเข้าใจบทบาท หน้าที่ และประโยชน์ของระบบมาตรฐานฝีมือแรงงานมากยิ่งขึ้น และสามารถนำไปแนะนำหรือส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาฝีมือแรงงานต่อไป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังค่ะ